Morning จ้าทุกคน วันนี้อยู่ที่หัวหินอีกแล้ว แล้วก็เป็นช่วงหยุดยาว ปัญหาของเราก็คือเราไม่มีรถจ้า ตอนนี้กำลังเดินหารถอีกแล้ว รถเช่า ไป ได้แล้วจ้ะสีส้ม ถึงแล้ว ร้านสามห้อง คลื่นแรงมากเลยอะช่วงนี้ ถึงที่พักแล้วจ้า ซีวิวเลยสวยนะ วิวสวยสระน้ำ เตรียมเล่นน้ำจ้ะ ร้อนเวอร์ ดูในห้องน้ำ จะเอ๋ ห้องน้ำ สิ่งที่เราชอบนะที่ตัดสินใจจอง นี่เลยทุกคน นี่ มีอ่างน้ำ แล้วก็ เปิดตรงนี้ อุ๊ปส์ อ๋อ เปิดไม่ได้อะ แอบฝืดนิดนึง อู้เนี่ย นึกว่ามันหัก โอเค ล็อกปลอดภัย ได้เวลาออกสำรวจละแวกนี้แล้ว เรามาหาซื้ออะไรกินตรงถนนคนเดิน ตอนแรกเรานึกว่า ฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งตะวันตกดิน sunset แต่มันคือฝั่งนู้น ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เรามาวิ่งแล้วก็ ดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ข้างล่างมีมอสด้วย คือหน้าหนาวก็จะประมาณนี้นะทุกคน จอแจครับจอแจจอแจ เสียงพี่ว่านชัยต้องเข้าแล้วตอนนี้ คนเยอะมากอ่ะ
สวัสดีค่ะ
กุ้งเผาตัวโต สอบถามได้นะคะ
อันนี้สองร้อย
ไม่ซื้อจะกลับแล้วนะ ก่อนจ้า
ตัวปิ๊กเลยอ่ะ จะลองนี้ อร่อย อันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้เหมือนทอดมันย่างค่ะปลาจับไม้ที่นี่เรียกปลาจับไม้จ้ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค เอาขอลองไม้หนึ่งค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืน หาดสวยมากเลย แล้วตะโกนพร้อมกันว่า เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เป็นกีฬาที่ทำให้อายุยืนอันดับหนึ่ง เป็นการจอดเที่ยวพักสุข ขับมาเรื่อยๆ แล้วก็เจอชายหาดตรงนี้ด้วยคนเยอะ
ธรรมชาติสร้างสรรค์ สวยมาก ฮัลโหล
ไม่เอาไม่เอาไม่เรียกแขกไม่เรียกแขกเดี๋ยวเฮอเดี๋ยวเขาก็มาลุมอ่ะ
น้องอ่างเปา <laughs> น่ารัก <laughs>
ในอกเหลือบ่ม เสียวยอกระทุมคืนคมใจ
สวนดอกไม้ ที่เป็นแบบ feel ออร์แกนิกน่ารัก
Be no more tears in heaven. Oh, I don't belong
หน้าเวทีเลย
here. Thank you ของอิลิคราเลนขอบคุณครับผม
ข้าวโพดคลุกเนยค่ะ
รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ใจเธอ
ใจเธอมันขี้กลัว ก็เลยไม่ชัวร์ก็ยอมเอ่ยปากบอกรักออกไป เธอเอ๋ยเห็นใจคนขี้อายฉันคงแก่อายจนได้เธอมาเป็นแฟน
<laughs> เอาเส้นเล็กต้มยำทะเลค่ะ ใช่ค่ะ มาแล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ขอบคุณค่ะ